พี่น้อง เบิ่งขี้เข็บเข้าบ้าน โตบักใหญ่ ถ้าออกมาเจอแบบนี้พี่น้องสิเฮ็ดจั่งใด บ่คนกะขี้เข็บละตาย สมัครพี่น้อง สมัครอันยาฉีดยุง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู โตบักบ่น้อยแหม โอ้ย สวัสดตอดตายแท้ แม่นบ่พี่น้องว่า โอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ขนาดว่าบ่แม่นยามฝนเด้นี่ ขนาดว่าแม่นยามอันนั่น โอ้ย ก็คือจั่งบ่นั่นล่ะเหรอ มันขึ้นมาได้จั่งใดวะ หึ มันสู้อันนั่นบ่ได้ มันสู้ยาอันฉีดยุงบ่ได้แหมพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เอายาฉีดมดฉีดยุง ฉีดมัน มันไปบ่ได้ มันเมาพี่น้อง หล่อนเมา <laughs> หล่อนไปไสบ่ได้ บ่คนกะขี้เข็บละตาย เบิ่งโลด เมายาเด้พี่น้อง เมายา ตาย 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 ตายแท้ ตายแท้ ไป ตัวบักใหญ่เลย บ้านใกล้ป่าเนาะพี่น้อง โอ้ย ระมัดระวังแน่เด้อ มันใกล้ป่า พุ้นน่ะ เบิ่งดู ป่า ก็ธรรมดาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันมีป่าอยู่ทางหลังมันเลย อันนั้นยากจักหน่อย เอานี่ไปเก็บ ตาย ตาย เป็นแบบนี้สิ พ่อใหญ่เนี่ยออกมาถางอีกก่อน โพดเหลีย นำเป็นฮูเป็นหยังจั่งซี้ก็สิได้ปิดไว้เด้บัดทีนี้ หามันเข้ามาอยู่เนาะพี่น้องว่าบ่ มึง ในแบบสู้กับมัน จักว่าฉีดยาเบิ่งมันแล่นไปตายพุ้น ไปดิ้นไปตายพุ้นแหมพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 โอ้ย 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 ซอยกันแน่เด้อบ้านเมือง